ไอฮง กอลอกอสอ
สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนนะครับ พบกับผมนะครับไอฮงโกโลโกโซนะครับ วันนี้นะครับผมจะมารีวิว Solanke นะครับผม ยี่สิบสาม HW Hard Work นะครับผมใน Full Spur เหมือนเดิมนะครับ ตัวที่เขาว่าเล่นยากๆนะครับ เดี๋ยวเรามาลองดูกันว่ามันจะเป็นยังไงนะครับ แต่จังหวะนี้นะครับผมบอลมาถึงเคนนะครับ เคนติด first touch ส่งให้ Solanke Solanke กำลังเข้ามาเข้ามาในกรอบเขตโทษจู่ๆก็ โรไดครับ แต่จังหวะนี้ไม่คิดไม่ฝัน Solanke ได้บอลนะครับผม Solanke ยังไงดีครึ่งทีนึงหลบ วิ่งจู่ๆก็วิ่งคิดอะไรไม่ออกก็วิ่งวิ่งเข้าไปนะครับทำไงดีจังหวะนี้อ่าสามอ่าสามน้ำหมดครับ จังหวะนี้เปริสิกเบียดเบียดเบียดสู้เขาเปริสิกทำไงเปิดเข้าไป Solanke โชว์อภินิหาร เออ จังหวะนี้ประตูกำลังเหม่อครับส่งเล่นๆเอา Solanke ได้แล้ว Solanke ทำไงปั่นโค้งๆนะที่ปั่นโค้งไม่มีพลังตรงนี้เลยด้วยซ้ำจังหวะนี้ Solanke ติด speed มาจู่ๆก็ power shot ไม่พลาดจังหวะนี้ไม่ติดเหลืองเหมือนคลิปที่แล้วด้วยซ้ำนะ พลังของ Solanke นะครับผมความเร็วกับ speed ต้นจะอยู่ที่หนึ่งร้อยสามสิบหกกับหนึ่งร้อยสามสิบสองนะครับจบสกอร์หนึ่งร้อยสามสิบหกพลังการยิงหนึ่งร้อยสามสิบสี่ยืนตำแหน่งหาช่องหนึ่งร้อยสี่สิบนะครับเรามาดูในพลังของกองหน้าแล้วกันพลังกองหน้านี่แข็งแกร่งนี่หนึ่งร้อยสามสิบสี่นะครับส่วนถ้าคนสงสัยว่าทำไม Solanke ตรงนี้ของผมเป็นบวกห้านะครับ